จะเดินไปทางไหน จะเดินไป ตามทิศทาง ก้าวไกล ตามหนทาง สู่ปลายทาง ที่ก้าวเดิน มุ่งมั่นและตั้งใจ ชี้นำไป ตามเข็มทิศ ชี้ชีวิต ที่สดใส ชี้ทางใจ ให้นำพา เป็นความรู้เป็นภูมิปัญญาเหมือนเป็นคุณค่า ให้ก้าวเดิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเข็มทิศที่จะพาทุกชีวิตไปพบกับสิ่งดีๆที่น่าสนใจค่ะ กระบี่ได้ขึ้นชื่อเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงาม มีธรรมชาติที่งดงามผืนป่าอุดมสมบูรณ์ถือเป็นมนต์เสน่ห์ที่สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน จึงส่งผลให้จังหวัดกระบี่มีความเจริญเติบโตทั้งด้านธุรกิจอย่างรวดเร็วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ค่ะ แต่ในความเจริญเช่นนี้ยังมีอีกชุมชนหนึ่งที่น่าสนใจคือชุมชนบ้านร่าหมาดที่ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจสังคมที่กำลังเปลี่ยนไป บ้านร่าหมาดเป็นชุมชนเก่าแก่มีอายุกว่า 300 ปี ตั้งอยู่ในตำบลเกาะกลางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่พื้นที่โดยประมาณ 3,500 ไร่ประชากรกว่า 2,000 คนผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามกลุ่มคนที่นี่มีความเกี่ยวดองกันแบบเครือญาติมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายมีความรักความสามัคคีถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน ถึงแล้วนะคะบ้านร่าหมาดแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปมีไกด์จะพาเราไปรู้จักกับคนในชุมชนนี้ให้มากขึ้นค่ะพบกับน้อง
ตาลค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านร่าหมาดนี้นะคะ
ค่ะ
หมู่บ้านเก่าแก่กาแฟโบราณจักสานเตยปานันสวรรค์ทุ่งทะเล พื้นเพคนดีขุนศรีเกาะกลางค่ะ ชาวหมู่บ้านร่าหมาดนี้ค่ะก็จะยึดหลักเศรษฐกิจแบบพอเพียงในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ค่ะ
เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราตามน้องเขาเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อาชีพหลักของคนที่นี่คือการทำนา ทำไร่ ทำสวนยาง เพราะมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเกษตร และเต็มไปด้วยทรัพยากร เช่นพื้นที่ป่าชายเลน ต้นเตยปาหนัน กาแฟ และพื้นที่ที่ติดทะเล เอื้อต่อการทำประมง เมื่อปี 40 เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยของประเทศไทย ส่งผลกระทบกับชุมชนบ้านร่าหมาด แต่ชุมชนนี้ก็ผ่านวิกฤตมาได้ โดยมีแกนนำที่คอยผลักดันให้คนในชุมชนกลับมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้อีกครั้ง ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือท่านผอ.ประสิทธิ์สัจจิต
ตามปรัชญาของคนจีนบอกว่าถ้าคุณจะช่วยเขานะ คุณไม่ต้องให้ปลาเขาหรอกแต่คุณแนะวิธีหาปลาให้เขาแต่ว่าต้องบอกให้เขารู้ว่าเขาจะแก้ปัญหาเขายังไง
ค่ะ
แต่จะช่วยเป็นเงินเป็นทองมาเนี่ยมันก็หมดแป๊บเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าให้ความรู้เขาเนี่ย เขาจะพัฒนาตัวเองได้เราไม่สามารถช่วยได้หมดหรอกถ้าคนไม่ช่วยตัวเองอันนี้หลักคิด
จากแนวคิดของการแก้ปัญหา หรือที่ผอ.เรียกว่ายุทธศาสตร์ คือการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยการแบ่งงานกันทำ ที่ทุกฝ่ายต้องมีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกัน ที่เล็งเห็นในเรื่องของการนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชน ให้มีความพออยู่ พอกิน สมัครสมานสามัคคี จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มกาแฟโบราณ และกลุ่มแม่บ้านจักสานเตยปาหนันขึ้น
บ้านเราเนี่ยวัฒนธรรมในเรื่องการกินเนี่ยเช้าๆจะกินกาแฟกัน
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนคนบ้านเราก็ต้องทานกาแฟทุกร้าน
ค่ะ
และมีการเสวนาที่ร้านกันอยู่ตอนเช้าๆเราได้ประโยชน์ว่าเราจัดเสวนาให้มีประโยชน์ขึ้นมา
ค่ะ
ทำยังไงเรากลุ่มเราก็เข้าไป
ค่ะ อ๋อ
คอนโซลเพราะว่าทำไงให้เกิดตรงนี้ให้เกิดภาพตรงนี้ ทีนี้ในบริเวณสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีพวกเตยปานันเนี่ย
อืม
พอคนสมัยก่อนเขาเอาเตยเนี่ยมาผลิตเป็นเสื่อปูนอน
ค่ะ
เป็นกระสอบใส่ข้าว
ค่ะ
บ้านเราเป็นว่าเป็นเชอที่ใส่ข้าวอยู่เนี่ย
ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยใช้วัตถุดิบจาก เตยปานันเนี่ยมาทำเพื่อจะเอามาใส่ข้าว
ค่ะ ค่ะ
ครับมีการส่งเสริมจากอุตสาหกรรมหรือจากพัฒนาชุมชนจากอนามัยเนี่ยเอาข้าวมา เพื่อจะบอกว่าเนี่ยไอ้พวกเตยปานันเนี่ยนอกจากทำเสื่อปูนอนแล้ว ทำกระสอบใส่ข้าวแล้วเนี่ยน่าจะทำอย่างอื่นได้บ้าง ก็มาคิดผลิตภัณฑ์กันมา
ใช่ ค่ะ
ว่าจะเป็นพวก กระเป๋า พวกแฟ้ม พวกที่ใส่โทรศัพท์คิดกันมาแต่ว่าเป็นกลุ่มในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์เตยปานันขึ้นมา
เมื่อก่อนเขาทำกันใช้เองกันในหมู่บ้าน แต่พอมีพัฒนาชุมชนเขามาแลเห็นว่าเตยปาหนันน่าจะเป็น สิ่งที่เอาไปขายออกตลาดวางตลาดได้เขาก็เลยให้ มีวิทยากรมาสอนให้รูปแบบต่างๆ เมื่อก่อนก็เป็นกระเชยที่ใส่ข้าวในนาจะมาใช้เองและต่อมาพอมีวิทยากรก็มาสอนให้ก็มีรูปแบบต่างๆค่ะในหมู่บ้านถ้าไม่มีผอ.ประสิทธิ์คนในหมู่บ้านก็จะไม่อยู่รวมตัวกันแบบนี้หรอกค่ะ
ซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้ถือเป็นที่รู้จักและขึ้นชื่อของที่นี่ ที่เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชน ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หลังจากการประกอบอาชีพหลักแล้ว รายได้จากการทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะเป็นเงินปันผลให้กับครอบครัว แล้วส่วนหนึ่งจะเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้สูงอายุ ทั้งหมดนี้ถือเป็นการพัฒนาและการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนชุมชนนี้ค่ะ
เราใช้ปัญญาในการจะคิด เพราะว่าบริบทของแต่ละแห่งคงไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าที่รามาทำอย่างนี้ที่อื่นทำได้ไม่ใช่หรอก
ค่ะ
มองบริบททั้งหมดไม่ใช่มองเฉพาะส่วนนะมองทั้งหมดของบ้านเรานี่
ค่ะ
มองว่าบ้านเราน่าจะพัฒนาตรงไหนบ้างนะเป็นบ้านเราตรงนี้มันเป็นแหล่งเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมบอกไปแล้วว่ามีเรื่องของลิเกป่าเรื่องรองเงง
ที่เก็บมา
เรื่องกาหยงเนี่ยอันนี้หมู่บ้านเรามีภูมิปัญญาอยู่เราน่าจะ เป็นจุดเด่นของหมู่บ้านต่อไปข้างหน้าใครไปใครมาเรานำเสนอได้เราโชว์ได้นี่
ค่ะแล้วท่านผอ.รู้สึกยังไงบ้างคะกับการเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวชุมชนร่าหมาเนี่ยพัฒนาไปแล้วยืนได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
ก็เกิดความภูมิใจนะภูมิใจว่าผมก็เป็นลูกร่ามาคนหนึ่ง ที่สมัยก่อนก็ ใช้ประโยชน์จากแผ่นดินนี้
ค่ะ
แล้วขณะนี้ก็โตขึ้นมาแล้วก็มีความรู้พอสมควรหน่อยหนึ่งสามารถจะมาบอกชาวบ้านได้ ก็ได้ทำหน้าที่แล้วนะทำหน้าที่แล้ว แล้วก็พยายามจะทำหน้าที่ต่อไป
ส่วนหนึ่งของความภูมิใจ ที่ได้เกิดเป็นลูกของบ้านร่าหมาดคนหนึ่งโดยนำความรู้ความสามารถที่ได้มาพัฒนาชุมชนมองในเรื่องการยกระดับของคนในหมู่บ้านทำยังไงให้คนในชุมชนอยู่ดีกินดีและมีความสุขโดยการรวมพลังของคนในชุมชนมาช่วยกันจากแนวคิดที่ว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ด้วยความเข้มแข็งในขณะเดียวกันก็เติบโตไปด้วยความแน่นเหนียวทางศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ยังมีการสืบทอดโดยใช้วัฒนธรรมมาเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์จากคนรุ่นเก่าปู่ย่าให้ใกล้ชิดกับลูกหลานคือการขับร้องรองแงงที่หาฟังได้ยากในปัจจุบันโดยมีเนื้อหาบอกเล่าเรื่องราวรูปแบบวิถีชีวิตผ่านบทเพลง
บูงาตันยงยงไรบางนอยังมีต้นแสง จริงจริงต้นแสงเรามาหัดรำรำรองเองถึงมือไม่แดงก็รำได้นิจาบุญนักต้องอนุรักษ์กันเอาไว้จริงๆเอาไว้ถึงมือไม่แดงก็รำได้อนุรักษ์กันเอาไว้ประจำถิ่นยางโฮงยางโฮงมาตียางโฮงลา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 เล
นอกจากนี้ยังมีการขยายภูมิคุ้มกันให้เยาวชนตระหนักถึงการใช้ชีวิตอย่างประหยัดอดออมหลีกเลี่ยงอบายมุขห่างไกลยาเสพติดโดยการส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หันมาเล่นกีฬาเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างเยาวชนในชุมชน
ผมเป็นลูกของคนร่าหมาดครับ
แล้วโต๊ะได้อะไรบ้างอะคะโต๊ะได้อะไรบ้างจากการที่โต๊ะเนี่ยมาทำอย่างเงี้ยให้ช่วยเหลือกันเนี่ยโต๊ะได้
ช่วยเหลือกับลูก
อ๋อกับลูกกับหลาน
นั่นแหละ
ขอความสามัคคี แสดงว่าทุกคนที่นี่ไม่มีเรื่องบาดหมางกันเลย
ไม่ค่ะ
สามัคคีกันทุกคน อุปกรณ์อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แกะภาษาบ้านพื้น
แกะ อ๋อแกะ ที่ใช้นี่ข้าวใช่ไหมคะนี่นะคะกว่าจะได้เราไอ้นี่ตรงข้อมันเลยข้อหนึ่งมาแล้วเราก็จับ แล้วก็ ถือว่า ผ่านสวยในระดับหนึ่งผ่าน เก่งด้วย ทำได้แล้ว กว่าจะทำได้แล้วกว่าจะเป็นเม็ดข้าวที่ได้ให้พวกเราทานกันยากลำบากเหมือนกันเกิดจากการรวมกลุ่มของคนเนี่ยค่ะจะออกมาเป็นเม็ดข้าวให้เราทานกันแล้วนอกจากทำอาชีพนี้แล้วมีอาชีพอะไรบ้างคะที่ยายได้ทำ กรีดยางทำทั่วไปอ๋อทำทั่วไป ค่ะและอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้เด็กๆที่นี่นะคะ ได้มีความสนุกสนานกันเกิดขึ้นระหว่างที่พวกผู้ปกครองของเขานะคะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวทำอะไร เด็กๆก็จะมาเก็บพวกนี้ค่ะ เป่าเป็นเสียงเพลง
ยังมึงยังน้อยยังมีแหละต้นลานคนดีเนาะก็เลย
ไปหิวหิวแล้ว
ยังตัดร้านบอกกับรถไฟมาเนาะไปต่างผ่านจิมกะแควโบราณเนาะบารามา จะเลนายายก็รำชื่นใจจิมไม่นอรอได้จิมรัชชา
พอแล้ว
จิมกะแควโบราณเนาะบารามาดบางได้จิมรัชชาและหรือไม่ลง บางได้ยิ้มรอจัดหรือไม่ลง
แต่ละชุมชนย่อมมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ละชุมชนย่อมมีปัญหาที่แตกต่างกันไป การแก้ปัญหาต้องใช้ปัญญา คิดให้รอบคอบ มองรากฐานของชุมชนอย่างถ่องแท้ จงอย่าลืมว่าเราเป็นใคร ดังเช่นชุมชนบ้านร่าหมาด ที่หยิบยื่นความรัก ความเอื้ออาทร จริงใจในด้านวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ยึดมั่นในหลักคำสอนศาสนา ศรัทธาในตัวผู้นำ แสดงออกถึงยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งของชุมชนคนร่าหมาด
ไปจมงามนางโกและจุนรูเสียง โกแล้วโกลาเว้ยเบอร์โกตั้งแต่เช้าแล้วก็กล้าวันเตียง นางงามนางโกเอ้ยจนรูเสียงเสียงน้องลูกเอ้ยเหมือนน้ำพึ่ง
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเฉือนคิดที่จะพาทุกชีวิตไปเละกับพวกคุณตามมาเลยค่ะ